บนโลกเรามีต้น
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับในท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองนั้นก็ได้พัดพาเอากระแสความตื่นตัวในเรื่องของการปฏิรูปประเทศทำให้คนไทยนั้นให้ความสนใจกับการปฏิรูปประเทศกันเพิ่มมากขึ้นทีเดียวนะครับซึ่งทั้งสองขั้วความขัดแย้งนั้นก็มีแนวคิดในการที่จะปฏิรูปเช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าเป้าหมายจะเหมือนกันแต่ว่าวิธีการหรือทิศทางนั้นก็จะค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับแนวทางของการปฏิรูปของกปปสนั้นก็เป็นการปฏิรูปประเทศภายใต้การควบคุมหรือว่ากำหนดกติกาโดยกลุ่มอำนาจเก่าในขณะที่พรรคเพื่อไทยหรือนปชเองนั้นก็ต้องการที่จะปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งให้มากที่สุดนะครับแต่ก็มีเครือข่ายมีกระแสหนึ่งเหมือนกันก็คือเครือข่ายภาคประชาชนเองก็ต้องการที่จะมีการปฏิรูปประเทศคู่ขนานไปกับขั้วขัดแย้งทางการเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเครือข่ายของภาคประชาชนในการที่จะเสนอแนวคิดในการปฏิรูปประเทศเป็นคู่ขนานไปกับความขัดแย้งทางการเมืองนั้นจะมีรูปลักษณ์เป็นอย่างไรรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับบก.ลายจุดเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
ปัญหาไฟป่าสร้างความเสียหายต่อทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดหมอกควัน มลพิษทางอากาศ เกิดอุบัติเหตุจากทัศนวิสัยในการมองเห็น และโรคทางเดินหายใจ หยุดการเผาช่วยกันแก้ไข เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดี ผมก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ถึงจะทัน
ความตื่นตัวในเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยปฏิรูปการเมืองและก็ปฏิรูปในมิติต่างๆของสังคมไทยนั้นก็เกิดความตื่นตัวกันมากนะครับแม้ว่าสองขั้วการเมืองจะ มีข้อเสนอแนะในการที่จะปฏิรูปประเทศแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเครือข่ายประชาชนเองก็มีแนวคิดในการปฏิรูปเช่นเดียวกันนะครับแนวคิดนี้จะเป็นอย่างไรจะพูดคุยกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์บก.หลายจุดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขออธิบายนิดหนึ่งก่อนคือจากที่ข่าวที่อ่านมาในวันนี้บอกว่าคุณสมบัติเองได้รับมอบหมายจากนปชและพรรคเพื่อไทยให้ทำการศึกษาพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศไทยเป็นเหมือนยุทธศาสตร์สองขาขาหนึ่งก็ประชาชนที่จะต้องมาเสนอแนวคิดในการปฏิรูปประเทศหมายถึงว่าร่วมกับนปชและเพื่อไทยไหมฮะแนวแนวทางนี้
อ๋อไม่ใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงนิดนึง
อ่าครับ
เอ่อเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งผมไป พบพอดีไปจัดรายการที่สถานีโทรทัศน์ที่หนึ่ง
อืม อ่าครับ
แล้วก็ไปพบคุณจตุพร
ครับ
คุณจตุพรกำลังกำลังนั่งอยู่ในห้อง
อืม
ผมก็เดินไปทักทายธรรมดาคุณจตุพรก็ทักว่าช่วงนี้ผมทำอะไร
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมกำลังสนใจเรื่องการปฏิรูป
<laughs> ครับ อ๋อครับ
เวทีคู่ขนานกับกปปส
กำลัง กำลังดีไซน์แนวทางปฏิรูปอ่า
ใช่กำลังคิดอ่านกันเรื่องนี้
อ่า ครับ
อ่านะคุณจตุพรก็บอกเออดีมากเลยที่คิดเรื่องนี้นะเอาเลยมาลองดูซิว่าทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็เสนอมาหลังจากนั้น
อ่า ครับ ครับ ก็กลายเป็นข่าวขึ้นมา
ก็เป็นข่าวขึ้นมา
อ๋อ
ว่าเป็นเป็นลักษณะการมอบหมายแต่จริงๆก็คือไม่ใช่การมอบหมายเป็นลักษณะการคุยกันว่าจริงๆภาคประชาชนควรจะมีเวทีคู่ขนานเพื่อจะเป็นทางเลือก
แต่ คือ เออ แล้วแล้วคู่ขนานของภาคประชาชนจะจะดึงจะดึงรูปแบบออกมาเป็นเครือข่ายเป็นแนวทางการปฏิรูปยังไง
โอเคอันดับแรกก่อนเนี่ยเราดูก่อนว่าดีไซน์ของกปปสหรือแม้แต่ของรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็ไปคิดอ่านเรื่องการที่มันจะมีองค์คณะหรือมีคณะกรรมการปฏิรูป
ครับใช่
หรือมีคนกลุ่มหนึ่งอะชัดเจนว่าคนกลุ่มนี้แหละเป็นคนที่ไปคิดอ่านเรื่องการปฏิรูปนะแล้วก็มีกล่องหากล่องก่อนหาหมวดก่อนว่าจะปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปที่ดินปฏิรูปเศรษฐกิจการเมืองทรัพยากรว่าไป
อืม ครับ เศรษฐกิจ อ่า อ่าตำรวจ อะไรไป
อันนั้นคือทำกล่องนะครับแล้วก็ค่อยไปลงลงสาแหลก
อ๋อ
ลง detail ของแต่ละเรื่อง
อืม ครับ
ลงออกมาแล้วเขาก็ไปทำเวทีซึ่งปวดหัวกันอยู่ทั้งกปปสอย่างรัฐบาล
อืม ครับ ครับ
ทั้งคู่เนี่ยปวดหัวกันอยู่ว่าจะทำไอ้สิ่งนี้ได้ยังไง
ครับ
นะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่ง
อืม
ผมผมคิดกลับกันนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย เราต้องการแพลตฟอร์ม
อืม
นะครับหรือระบบที่จะทำให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าร่วมการปฏิรูป
ครับ
เราไม่ควรจะไปกำหนดว่ามันจะปฏิรูปอะไร
อืม
เพราะว่าภาระของการปฏิรูปเนี่ยมันควรเป็นภาระของประชาชนที่เขาจะมาปล่อยความฝันหรือความคิด หรือข้อมูลกันว่า
อืม
สิ่งใดเนี่ยที่ประเทศเราเนี่ยในอนาคตมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม อ่าทีนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเงื่อนไขว่าจะต้องเลือกตั้งก่อนจะต้องเลือกตั้งหลังถึงจะคิดปฏิรูป
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ไม่เกี่ยว
คิดกันขึ้นมาตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอว่าหลังเลือกตั้งหรือก่อนเลือกตั้งไม่มีเงื่อนไขนี้
ถูกต้องคือยังไงประเทศไทยต้องปฏิรูปแน่นอนคือหลบไม่พ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ปฏิรูปแค่การเมือง
ใช่ฮะใช่ อ่า ครับ
แต่ต้องปฏิรูปทุกมิติในสังคมไทย
อืมครับแต่นี่วางวางแนวทางอย่างไรว่าถ้าเครือข่ายประชาชน จะเรียกว่าทุกคนเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามากำหนดแนวคิดในการปฏิรูปประเทศเนี่ยเอากระดมแนวคิดนี้วิธีไหนยังไง
โอเคผมมีกราฟิกอยู่นะครับลองปล่อยกราฟิกมาดูถ้าทันนะครับลองเปิดภาพไหนก็ได้ลองขึ้นมาก่อนผมเรียกเอางี้ระหว่างรอกราฟิกเนี่ยผมอธิบายได้ก่อนอ่าอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่จะใช้เรียกว่ามีเวิร์กช็อป
อ่าครับ อืม อืม
นะครับมี commentator แล้วก็มีเทรนเนอร์
อ๋อ อ่า
คล้ายๆเหมือนดู
<laughs> The Voice เลยอ่า
The Voice อะไรทำนองนี้
อ่าครับ
อันนี้เป็นเครื่องมือที่เราจะใช้
อ๋อฮะ
โชว์โชว์กล่องเครื่องมือก่อนนะครับ
อ่าโชว์กล่องเครื่องมือ
อาภาพต่อไปครับภาพต่อไปเราเรียกสิ่งนี้ว่าปฏิรูป สามจุดศูนย์
อ่า
นะครับ
ทำไมถึง สามจุดศูนย์ ครับ
ใช่อ่ะกลับไปดูที่ปฏิรูป หนึ่งจุดศูนย์ ครับภาพต่อไปครับ ปฏิรูป หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเป็นการปฏิรูปของคนที่เป็นผู้นำทางสังคมหรือการเมืองในเวลานั้นๆบอกว่าโอ้คิดอ่านได้ว่าประเทศเราตอนนี้มันจะต้องปฏิรูปนะคนคนนี้เป็นคนบอกว่าประเทศประเทศควรจะเดินไปทางไหน
อ๋อ อ๋อครับ
ปฏิรูป หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือคนคนหนึ่งที่อยู่บนพีระมิดสั่งให้คนทั้งประเทศนั้น
ทำตาม
เปลี่ยนทำตามอันนี้คือปฏิรูป
อ๋อครับ
หนึ่งจุดศูนย์อ่ะเชื่อผู้นำชาติพ้นภัยอ่า
อ่าทีนี้ต่อไป <laughs> ครับ
อ่าต่อไปภาพต่อภาพของปฏิรูปสองจุดศูนย์
ปฏิรูป
นี่คือมีองค์คณะแล้ว แต่ก็ยังเป็นชนชั้นนำอยู่
อ๋อ ใช่
เป็นคนที่เป็นนักวิชาการเป็นผู้รู้เป็นอะไรทั้งหลายนักการเมือง
อ่าครับ
พวกนี้มารวมกัน
อย่างอย่างที่ดูเหมือนจะพยายามทั้งสองฝ่ายพยายามจะใช้อยู่ตอนนี้ใช่ไหมอ่าครับ
ใช่ถูกต้องดังนั้นคนที่จะเป็นคนนำการปฏิรูปเนี่ยก็จะเป็นชนชั้นนำในสังคม
ครับ
ส่วนเมื่อคนพวกนี้คิดอะไรได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนข้างล่างประชาชนทั่วไปก็ทำตาม
อ่า ก็มาสู่ปฏิรูป สามจุดศูนย์
ปฏิรูป สามจุดศูนย์เป็นรูปแบบที่คนธรรมดาคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยสามารถที่เสนอความคิดจากคนธรรมดาเลย
คืออะไรอ่า
หมายความว่าคุณคุณคนหนึ่งเนี่ยที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ย
อ๋อ ครับ
คุณสามารถเข้าร่วมเป็นนักปฏิรูปได้โดยการเสนอ
อืมเข้าร่วม ฮะ
สิ่งที่คุณอยากจะเห็นในสังคม
อ่ะ
นะครับอ่ะ
เสนอยังไงฮะเสนอไป
เสนออ่ะโอเคงั้นต่อไป
ต่อไปครับอ่า
อ่ะปฏิรูปอะไรก่อน
อ่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตโบ๊ะไปที่ว่า
ครับ
เวลาสังเกตไหมว่าตอนนี้กปปสเวลาเขาเสนออะไรบ้างคนมันจะสงสัยโอ้ใช่ใช่จะต้องปฏิรูปแต่ว่าปฏิรูปอะไรล่ะ
ใช่ไปสู่ไปสู่เนื้อหาของการปฏิรูปเลย
ที่ ถูกเนื้อหาก็เป็นรูปอะไรและอย่างไรมันจะมีสองเรื่อง
อ่า
ปฏิรูปอะไรที่อยากจะปฏิรูปอะปฏิรูปอะไรเขาบอกกติกาตอนนี้มีปัญหาการเลือกตั้งกติกาอะไรรูปธรรมมันคืออะไรมันไม่มีปัญหามันมีปัญหาเรื่องเวลานำมาเสนอเรื่องรูปธรรม
ครับ อ่า ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการทำเนื้อหาแต่ว่า
อืม
ผมขออนุญาตอธิบายก่อนว่ามันติดปัญหาทางเทคนิคว่ารูปแบบการปฏิรูปแบบอนาล็อกอะเมื่อก่อนเนี่ยต้องเรียนว่าอย่างอาจารย์ประเวศเนี่ยถือว่าเป็นนักปฏิรูปมือหนึ่งเลยนะ
อืม ของประเทศอืม
มือหนึ่งของประเทศถ้าจะถามว่าใครในในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นนักปฏิรูปที่มีความสามารถที่สุดเนี่ยผมก็ยังยกให้หมอประเวศอยู่
ครับ อืมครับ
นะครับแต่ว่าหมอประเวศเนี่ยเคยทำในช่วงตอนปีปีสามแปดถึงปีสี่สิบจนสร้างไอ้ผลงานชิ้นโบแดงขึ้นมาคือการรัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะอันนี้เป็นแต่ว่าเป็นปฏิรูปแบบอนาล็อก
ครับ อืมครับ อ่าต่อครับ
ต่อไปครับภาพต่อไปปฏิรูปดิจิปฏิรูปอนาล็อกยังมีลักษณะขยายเพิ่มนิดนึง
อ่าฮะ
คือเขามีเป็นกล่องอ่ะเป็นหมวด
อ่าอย่างที่คุณว่าไว้อ่า
อ่ะ ก็มาใส่ คือคิดกล่องก่อน
อ่าปฏิรูปเรื่องที่ดินปฏิรูปการเมืองปฏิรูปเรื่องของอ่าการเกษตรอะไรต่างว่าไปทรัพยากรก็
ใช่
เนื้อหาก็ใส่กล่องนั้นไป
ใช่ใช่ดังนั้นใครคิดอะไรได้ก็ไปอยู่กล่องนั้นแต่แต่ว่าถ้าเป็นปฏิรูปดิจิตอลเนี่ยมันจะต่างกันไปละ
ครับ ทีนี้พอ มันดูยุ่งเหยิงสับสนเหมือนกันนะ
เออเรายุ่งมันยุ่งเหยิงเพราะว่าเราใช้เราใช้ตาเรามองแต่ว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันไม่ยุ่งเหยิง
อ่า อ่ายังไงฮะ
ผมอธิบายนิดนึงก่อนใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย จำนวนหนึ่งนะครับอาจจะไม่ทุกคนที่เข้าใจรู้จักคำนี้นะแต่มันคือคำว่าแฮชแท็ก
ครับ อ๋อครับ
ไอ้เครื่องหมาย sharp เนี่ยคือแฮชแท็ก
อ๋อครับ
มันจะสามารถ grouping ความคิดต่างๆ
อืม
คือมันต่างจากไอ้ระบบอนาล็อกตรงที่ว่าถ้าเป็นระบบอนาล็อกเนี่ยในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะไปอยู่แค่กล่องกล่องเดียว
ใช่
ต้องเลือกว่าหัวข้อนี้จะไปอยู่ในกล่องกล่องไหน
ครับ
แต่ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยนะครับเป็นปฏิรูปดิจิตอลเนี่ยที่ใช้แฮชแท็กก็มาช่วยเนี่ยในหัวข้อเรื่องหนึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการศึกษาไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
เอ่อไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพยากร
ครับ
นะครับไปเกี่ยวข้องกับความเหลื่อมล้ำ
อืม อืม
มันเรื่องเรื่องเดียวมันสามารถไปเกี่ยวข้องกับหลายๆหลายๆเรื่องได้โดยการใช้เทคโนโลยีของแฮชแท็กเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ อืม
อ่ะต่อไปครับ
ครับ ครับ
อ่ะในโลกเนี่ยเรารู้จักสิ่งที่เราวิกิพีเดียแล้ว
อันนี้คือเป็นตัวอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ผมกำลังจะบอกว่าเราต้องทำไอ้สิ่งว่าเราต้องทำ think tank ก่อน think tank ของการปฏิรูป
อ๋อ ครับ
แต่ว่าในโลกเนี่ยเรารู้จักวิกิพีเดียวิกิพีเดียก็เกิดจากอาสาสมัครคนธรรมดานั่นแหละ
อืม อ่า
ไปใส่ความคิดไปว่าเนี่ยความรู้ในโลกนี้มันมีอะไร
อืมข้อมูลเป็นยังไงอ่าครับ
สสารานุกรม ไอ้ think tank ก็เหมือนกันเราสามารถใช้เทคโนโลยีเขามีซอฟต์แวร์นะครับแบบวิกิพีเดียเนี่ยดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็พัฒนาต่อซึ่งตอนนี้ทำแล้วนะ
ครับ อ่าครับ
นะครับเราพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วชื่อว่าไทย Think Tank
อืม
นะครับและเราก็เอาเสนอความคิดเนี่ยเปิดให้สร้างแพลตฟอร์มให้คนสามารถเสนอความคิดของตัวเองเนี่ยเข้าไปใน
ครับ
Think Tank ได้
อืม
แล้วตัว Think Tank เนี่ยมันก็จะถูก develop เนื้อหาก็ถูก develop
อ๋อครับ
นะครับอ่ะ
ครับ นะโอเคมีภาพต่อไหมฮะ
มีอีกนิดหน่อยหนึ่ง
อ่านี่คือ
อันนี้ก็คือ หนึ่งเราต้องการนักคิด
อ่า
มาเป็นอาสาสมัคร
ครับคือ
เพื่อที่จะเป็นพลเมืองในการเปลี่ยนแปลงปฏิรูป
ประชาชนทุกคนสามารถที่จะเสนอแนวคิดแล้วก็ ยกให้ตัวเองเป็นนักคิดในการปฏิรูปเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้หมดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเวลาคุณเสนอความคิดมาคุณจะถูกตรวจสอบนะ
อ่า
หมายความว่าผมก็ต้องรู้ว่าความคิดของคุณเนี่ยอยู่บนฐานความเป็นจริง
อ่าครับ
เป็นความคิดที่มีนวัตกรรมและเป็นความคิดที่มีมีเหตุมีผลหมายว่าเราจะมีกระบวนการในการที่จะ
อืม อืม
พัฒนาความคิดแล้วก็ตรวจสอบความคิด
อืม อ่าครับครับ
อ่ะอันนี้ก็โดยโดยรวมๆ
อันนี้คือได้รวมๆนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอ่ามีคนสนใจนะครับอาจจะมีคนคนหนึ่งบอกว่าเขาอยากจะเสนอแนวคิดในเครือข่ายของคุณสมบัติเนี่ยบอกว่าอยากจะปฏิรูปกองทัพ
ครับ อ่า
เขาก็เสนอแนวคิดมาแล้วแนวคิดเขาจะไปอยู่ตรงไหนฮะ
ต้องต้องเสนอตัวเองก่อน
เสนอไป
ใครใครคือคนที่จะเสนอสิ่งนี้ต้องเสนอตัวเป็นนักคิดก่อน
อ่ะ อ๋ออย่างสมมุติว่าผมอ่าผม
อ่ะพี่จอมจะเสนอเป็นจะเข้าร่วมโครงการปฏิรูป
อ่า อ่าใช่ผมต้องทำยังไง
พี่จอมต้องเสนอตัวเองเป็นนักคิดสมัครเข้ามาเป็นนักคิด
นักคิดสมัครไปที่
สมัครเข้ามาที่ไทย Think Tank
อ๋อ ครับ
ไปที่ไทย Think Tank พอส่งมาที่ไทย Think Tank ปุ๊บเนี่ยพี่ก็ต้องสมัครว่าตัวแสดงยืนยันตัวตนก่อนเราว่าเราเป็นใคร
เราก็มีนะอ่า
นะครับอ่าเป็นใครสองเนี่ยเวลาสมัครมาปุ๊บเนี่ยให้มาพร้อมกับหัวข้อ
ครับ อืม
ที่อยากจะปฏิรูป
ครับ
พอเราได้หัวข้อเช่นปฏิรูปกองทัพ
ครับ
พอได้หัวข้อเสร็จปุ๊บเนี่ยนี่จะเป็น subject เป็นหัวข้อหนึ่งละ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเสร็จ คนที่เสนอมานักคิดเนี่ยจะต้องเสนอสิ่งที่เรียกว่าเหตุหลักการและเหตุผล
อืม
เราจะต้องอธิบายว่าทำไมมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องปฏิรูปกองทัพ
อ่าใช่ครับ
หลังจากที่เราเสนอแนวความคิดเรื่องการปฏิรูปกองทัพปุ๊บเนี่ยจะต้องเสนอต่อไปอีกว่าวิธีการปฏิรูปคืออะไร
อืม
หนึ่งเราต้องให้อธิบายหลักการเหตุผลก่อนทำไมต้องปฏิรูป
ครับ อืม
อยู่ดีอยู่ดีมันมันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องปฏิรูปเราก็ต้องบิวใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อธิบายโยงได้ว่าทำไมมันต้องปฏิรูปและหัดปฏิรูปอย่างไร
อธิบาย ครับ อืม
และการปฏิรูปครั้งนี้เรื่องการปฏิรูปกองทัพเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับอะไร
ครับ
เช่นไปเกี่ยวข้องกับกองทัพ
อืม
ไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณ
เกี่ยวข้องกับการเมือง
ไปเกี่ยวข้องกฎหมายกฎหมายข้อไหนมันไปเกี่ยวพันกับอะไรไอ้ตัวเนี้ยก็จะมีมีเขาเรียกมีมี
อ่า อ่า
field
อ่า
มีช่องให้กรอก
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเสร็จเราก็ทำแฮชแท็ก
อืม
ว่าเรื่องเนี้ยมันไปเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็สร้างมันอยู่ในหมวดอะไรแฮชแท็กขึ้นมา
อ่าทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าในประเทศไทยมีคนเสนอแนวคิดปฏิรูปเนี่ยกองทัพเนี่ยเป็นร้อยคน
ครับ ครับ
อ่าแล้วเราจะรวมไอ้ร้อยคนนี้เข้ายังไง
อ่ะโอเคตอนสมัครมาเป็นนักคิดเนี่ยนะครับเป็น thinker เนี่ยเราจะเราจะเริ่มเปิดให้คนเข้ามาก่อน
อืม
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยโดยระบบเทคโนโลยีเนี่ยมันจะ grouping ได้อย่างที่ผมบอกมีแฮชแท็กเนี่ย
อืม ครับ
แฮชแท็กเนี่ยมันจะช่วย grouping ความคิดคือผมไม่ได้เริ่มจากกล่อง
อืม อืม
ผมเริ่มจากรูปธรรมก่อนว่าคุณอยากจะเห็นอะไรก่อน
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันช่วยได้
อืม
มันจะทำบอกว่าไอ้สิ่งนี้กับสิ่งนี้สิ่งนี้เนี่ย
อ๋อ
มันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกัน
อ่ะ อ่ะครับ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าผมได้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมก็จะจัดเวทีเวิร์กช็อปผมก็จะชวนคนพวกนี้เวิร์กช็อป
อ๋อ
เพียงแต่ว่าวิธีการเวิร์กช็อปเนี่ยอาจจะมีหลายวิธีการอีกเช่นกัน
ครับอืม
คุณจัดเวิร์กช็อปโดยการมานั่งประชุมกัน
อืม
นะผมให้ผมหาห้องประชุมให้สามชั่วโมง
ครับ อืม
ไม่เกินนี้
อืม
นะครับการประชุมครั้งที่หนึ่ง
ครับ
สำหรับคนที่มีความคิดในอาณาบริเวณที่ใกล้เคียงกัน
อ่าครับ
คุณควรจะได้มีโอกาสแบ่งปันแชร์กันเพื่อที่คุณจะได้กลับไปพัฒนาความคิดของคุณข้อเสนอของคุณ
ครับ อืม อืม
ให้มีความแหลมคมมากขึ้นรวมถึงคุณมีโอกาสที่จะถูกเพื่อนในกลุ่ม
อืม
ตรวจสอบหรือตั้งคำถามเหมือนเหมือนมา
อืมครับ
defend
อืม
อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเอาข้อเอา
อืม
proposal มาเสนออะไรเงี้ย
ครับครับ
นะครับ
ทีนี้เมื่อได้เมื่อได้ออกมาแล้วมีจัดเวทีแล้วเนี่ยสุดท้ายมันจะเป็นพิมพ์เขียวอย่างไรฮะ
ครับ โอเคคือ Think Tank เนี่ยทั่วโลกมันมี Think Tank ต้องมี Think ประเทศที่เป็นพัฒนาแล้วล้วนมี Think Tank
ครับ
นะครับแต่ประเทศเราเนี่ยปัญหาของ Think Tank เราก็คือว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่ๆประเทศไทยเนี่ยองค์กรที่ทำหน้าที่เป็น Think Tank เนี่ยก็คือ ที ดี อาร์ ไอ
อือฮึ
แต่ ที ดี อาร์ ไอ ก็ไม่ต่างกับที่ที่กปปสพยายามจะทำก็คือมีเรื่องใหญ่ๆ
อืม ใช่ครับ
ปัญหาก็คือว่าเรามักจะมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของนักวิชาการซึ่งมันก็ตกไปที่ปฏิรูป สองจุดศูนย์
อืม
ชอบไปคิดอยู่ว่ามันมีเพียงคนไม่กี่คนเป็นผู้รู้สิเรื่องนี้มันยากมันซับซ้อนนะ
ครับอ่า อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องให้ผู้รู้อะเป็นคนเป็นคนบอกว่ามันควรจะแก้ควรจะพัฒนายังไง
อ่า ครับ
แต่ว่าข้อเสนอของผมเนี่ยผมเป็นปฏิรูป สามจุดศูนย์ ข้อเสนอผมก็คือว่ามันผ่านไปแล้ว ปฏิรูป สองจุดศูนย์ น่ะสังคมของผู้รู้ว่า
อืม อืม
มันเปลี่ยนไปยุคของประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วเพราะประชาชนเขาก็รู้
ครับอา
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราให้เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมกันได้เนี่ย
ครับ
ไอ้สิ่งนี้มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า social movement
อืม
ซึ่ง นักวิชาการจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าเราจะปฏิรูปอะไรนะ
อืม
มันต้องการสิ่งที่เรียกว่าทรัพยากรหรือปัจจัยที่เคลื่อนการปฏิรูปเนี่ยให้มันเคลื่อนไปได้
กระบวนการปฏิรูป
มันคือพลังมันต้องมีพลังในการเปลี่ยนแปลงซึ่ง
อืม ครับ
หากประชาชนเป็นผู้ร่วมในการสร้าง think tank หรือสร้างเสนอข้อปฏิรูปสิ่งที่เกิดขึ้นอัตโนมัติก็คือเกิด social movement
อืม
การเคลื่อนไหวทางสังคมเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเมื่อสังคมเนี่ยเมื่อประชาชนเกิดการเคลื่อนไหวทางสังคมปุ๊บเนี่ยมันจะไปกดดันทำให้พลังทางการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะว่าประชาชนมันมีข้อเสนอ
อืม อือฮึ
มีคนนับหัวได้ในระบบประชาธิปไตยเนี่ยฝ่ายการเมืองย่อมเห็นว่าเสียงของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากได้เสียง
อืมครับ
เอาพูดตรงๆอ่ะมันก็เป็นวิธีการเขาก็ไปสามารถไปช้อปปิ้งได้
ครับ อือฮึ
รวมถึงนะผมตั้งข้อสังเกตนะ แม้แต่พรรคการเมืองเองเนี่ยผมถามว่าคุณมี think tank ไหม ผมไปดูเราไป
อืม
survey พรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขาจะมีทีมยุทธศาสตร์อยู่แต่ว่าทีมยุทธศาสตร์เนี่ยเขาจะเสนออะไรที่มันแคบๆ
ครับ
คนพวกนี้ไม่เคยเสนอเรื่องเล็กๆซึ่งประชาชนอยู่ในความสนใจ
อืม ครับ
เพราะว่าเขาไม่มี think tank
อือฮึ
เขาคิดไม่ไหวหรอก
อืม
มันเหมือนในวิกิพีเดียคนชอบท้าทายว่าไอ้ข้อเสนอแบบเอ้ยเอาประชาชนมาทำมันจะไม่รอดคุณไปดูวิกิพีเดีย
อืม
ตอนเขาเริ่มวิกิพีเดียครั้งแรกเนี่ยเขาคิดว่าเรื่องนี้ไปไม่รอดนะคุณจะทำสารานุกรมบนอินเทอร์เน็ตโอ้สารานุกรมทั่วโลกเขาซื้อกันเป็นหมื่นเป็นหลักหลายพันเป็นหมื่น
ใช่อืม ใช่ครับ
มีผู้เชี่ยวชาญมีนักวิจัยอย่างดีปรากฏว่าวิกิพีเดียหลังจากวิกิพีเดียเติบโตนะ
อืม
สารานุกรมทั่วโลกนะครับเจ๊ง
อืมอืมครับ
แล้ววิกิพีเดียก็เติบโตและพัฒนาคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ อา ครับครับทีนี้แนวคิดแบบนี้นี่ได้ได้เริ่มไปแล้วยังครับหรือว่าทำอะไรอยู่บ้างแล้วตอนนี้
โอเค อันดับแรกก็เรามีกลุ่มศึกษาเราพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ว่านี้นะโดยการที่เราก็ไปศึกษาไอตัวซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Liquid Feedback
อืม
ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บนหลักความคิดเรื่อง Liquid Democracy
อืม
Liquid Democ นิดนึงนะ Liquid Democracy เนี่ยเป็นแนวความคิดของกลุ่มที่เรียกว่า Pirate Party เป็นกลุ่มพรรคการเมือง
อืม
แบบใหม่
อืม
ที่มาหลังจาก Green พวก Green Party แต่โลกนี้มันมี
อืม อืมครับ
Pirate Party พรรคโจรสลัด
อืมอืม
และพรรคโจรสลัดเนี่ยเขาพัฒนาไอ้ซอฟต์แวร์ไอ้ Liquid Feedback ขึ้นมาซึ่งมันสามารถให้คนเนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปเสนอสร้างนโยบายของพรรค Pirate Party
ครับ
แล้วมันมันมันเก๋มากเพราะว่ามันสามารถทำให้ไอ้ข้อเสนอไอ้ต่างๆที่ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมนั้นเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะโหวตมีโหวต
อืมอืม
มีคอมเมนต์มีฟอรัมแล้วมันพัฒนาข้อเสนอนี้ขึ้นมาแทนที่เขากรรมการบริหารพรรคจะไปคิดว่า
ครับ อืม ครับ
พรรค Pirate Party จะเสนออะไรใช่ไหมครับไม่ฮะ
อืม อืม
ข้อเสนอนั้นมาจากประชาชนหรือสมาชิกพรรค
อืมอืมครับ
ซึ่งผมคิดว่าไอเดียแบบนี้ของ Pirate Party เนี่ยถ้ามันถูกประยุกต์เอามาใช้ในเมืองไทยในบริบทประเทศไทยในเวลานี้
อือฮึ อืมอืม
มันจะสอดคล้องมาก
อืมโอเคทีนี้ถ้าถ้าอย่างนั้นมองมองแนวคิดวิธีการกระบวนการปฏิรูปที่กปปสกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้ มันจะสำเร็จไหมครับหรือแม้แต่แนวคิดของเพื่อไทยหรือรัฐบาลเองเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวกันอยู่เนี่ย
ครับ
ทั้งสองแนวทางนี้มันจะประสบความสำเร็จในการปฏิรูปไหมครับ
เออผมผมวิจารณ์นิดนึงนะ
ฮะ
คือผมผมมองว่าการเป็นรูปของกปสยังเป็นการเป็นรูปแบบ สองจุดศูนย์ อยู่
อืม
นะครับซึ่งจริงๆข้อเสนอเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากที่กรณีเกิดสมัชชาปฏิรูปตอนที่หมอประเวศมาเป็นประธาน
ครับ
เป็นเพียงแค่การก๊อปปี้จากตรงนั้นน่ะเอามาใส่อยู่ในกปปส
อ่าซึ่งซึ่งแนวทางนี้ไม่น่าจะสำเร็จเหรอฮะหรือไง
คือหมายความว่าตัวเนื้อหาเนี่ยมันแคบเพราะมันเป็นวิธีการแบบใส่กล่องเป็นหมวดนะครับสองเนี่ยมันไม่เกิด
อืม ครับ
social movement
อืม
นะครับแล้วก็ ผมผมว่ามันแคบไป
อืม
นะครับผมคิดว่าตอนนี้สังคมเรามาถึงยุคที่ประชาชนเนี่ยตื่นตัวและมีส่วนร่วม
อืม
ทำไมเราไม่เปลี่ยนรูปแบบการปฏิรูปใหม่
อืม อืม
นะครับส่วนรัฐบาลเนี่ยไม่มีไอเดียอะไร
อืม
ถูกแรงกดดันจากกปปส
ก็เลยตั้งก็
ก็เลยต้องต้องตั้งคณะกรรมการปฏิรูปแต่จริงๆก็
อ่า
นึกอะไรไม่ออกเขาบอกให้เขาเขาบอกให้ปฏิรูปแบบนี้ก็เลยทำตาม
อืมครับ
ก็ยังมึนอยู่แล้วก็ประกอบกับสถานการณ์ทางการเมืองดังนั้นผมก็ไม่สามารถคาดหวังได้กับรัฐบาลหรือแม้แต่กปปสซึ่งผมเชื่อว่ามัน
อืมอืม อืม อืม
มันเป็นประเด็นทางเทคนิคนะครับ
ครับ
คนที่ตั้งใจตั้งใจปฏิรูปจริงผมก็เห็นนะครับแต่ว่าผมยังคิดว่า
อืม
มันจะไม่สำเร็จด้วยวิธีการแบบที่กปปสทำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีเวทีคู่ขนาน
ครับ
ซึ่งจริงๆเราพัฒนาไปแล้วนะซอฟต์แวร์เรามีคณะกรรมการจุดหนึ่งแล้วก็มีการพูดคุยกับคนหลากหลายกลุ่มในการที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้
อืมครับ อืม ครับ แนวทางนี้จะนำไปสู่การที่ทำให้คนที่อยู่กันคนละสีคนละขั้วสามารถร่วมกระบวนการเครือข่ายปฏิรูปประเทศในแนวทางของคุณสมบัติได้โดยไม่มีความขัดแย้งในความเป็นสีใช่ไหมครับ
เออไม่ได้จำกัดว่าใครจะเป็นคนที่จะเข้ามาเสนอสิ่งเหล่านี้
อืม
นะครับแต่พอคุณเสนอเป็นตัวเนื้อหาปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะข้ามเรื่องสีละ
อืม
นะครับยกเว้นว่าใครจะไปเสนอเรื่องบางเรื่องที่มันไปเฉียด คือมีกลิ่นมีกลิ่นอายของแต่ละฝ่ายมากเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็เปิดเป็นระบบเปิด
อืม อ่า ครับ อืม อืม
คือผมเราเชื่อเรื่อง Open Source แล้วตอนนี้
อืมครับ
เราเชื่อว่าความคิดคนควรจะเปิดและให้มีการต่อยอดไป
อืม อืมครับแต่ว่าเรื่องของปฏิรูปก่อนหลังเรื่องอันนี้ไม่ไม่ใช่ประเด็นที่ต้องมาถกเถียงเพราะว่ามันคิดได้ตลอดเวลาสำหรับการปฏิรูปประเทศใช่ไหม
มันต้องใช้ประเทศมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกมันต้องปฏิรูปอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่มันไม่ควรเอาการการปฏิรูปซึ่งเป็นเรื่องดีไปขัดขวางการเลือกตั้งหรือกระบวนการประชาธิปไตย
อ่า อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
แต่ว่าการที่จะสร้างพลังของประชาชนในการที่จะมุ่งสู่การปฏิรูปประเทศอย่างเป็นรูปธรรมและจริงจังเนี่ยมันถูกกลบด้วยความขัดแย้งทางการเมืองอันนี้มันเป็นภาระหนักเหมือนกันนะ
เป็นข้อดีข้อเสียนะครับข้อข้อข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นการแบ่งแบ่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน
อ๋อฮะ ครับ
แต่ข้อดีของมันก็คือมันปลุกให้คนมันอยากเข้าร่วมการปฏิรูปนะ
อ่าครับ
แล้วผมคิดว่าการทำเวทีคู่ขนานดูเหมือนว่าเป็นคู่แข่งกันจริงๆแล้วเนี่ยแต่ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นกันและกันนะครับมันช่วยกันและกันเพราะว่าถ้าปล่อยให้กบสเดินลำพังเนี่ยไม่มีไม่มีตัวคู่เนี่ย
อืม ครับครับ อืมอืม
มันก็อาจจะไม่สนุกก็ได้
อืมอืม
พอเขาฟังคอมเมนต์หรือดูแนวทางที่เราทำแล้วก็อาจจะกลับไปพัฒนา
อืม
สิ่งที่เขาทำเนี่ย
อืม
ให้ดูเปิดกว้างมากขึ้นหรือก้าวหน้ามากขึ้น
อืม อืมครับ
ผมคิดว่าการมีการมีบรรยากาศที่มีมีข้อเสนอที่หลากหลายเนี่ยมันจะเป็นการเป็นความหลากหลายบนความสร้างสรรค์
อืม
ไม่ได้ไปทะเลาะกันนะหรือไปบอกว่าไม่เอานะแบบนั้นไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเราคิดว่ามันฝั่งนู้นมีข้อจำกัดเราจึงเสนอสิ่งที่เราเสนอต่อสังคมว่าเรามีสิ่งที่เรามั่นใจว่ามันก้าวหน้ากว่าหรือน่าสนใจกว่าครับ
อืม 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 อืมอืม อืมครับ เอาละครับขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับเป็นแนวทางที่น่าสนใจก็หวังว่าจะสามารถขับเคลื่อนไปได้ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการวันนี้นะครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคุณสมบัติบุญงามอนงค์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ